เลยมารื้อดูด้านหลังครับผมเพราะว่าฮีตเตอร์ไม่เสีย ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะ นี่ครับ ทามเมอร์ น่าจะ น่าจะเสียนะ มีรอยมดเข้าน้ำเข้า ตรงนี้ ตัวนี้เป็น ทามเมอร์ เอ ซี สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ ห้าสิบเฮิร์ตซ์นะครับ ไม่น่าจะไม่ ไม่จ่ายไฟไปตัดฮีตเตอร์นะครับ ทำให้ตู้เย็นไม่ตัดนะครับ นะ เป็นลักษณะนี้ ก็จะเป็นสี่ขาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรามา test ดูครับผมว่าเสียไม่เสียนะ อันนี้ ทามเมอร์ตู้เย็นเนาะแล้วมันไม่ต่อนะ เรา ลองมาเช็คขานี่นะก็จะมีสี่ สาม สอง หนึ่ง มีขาให้ดูอ่ามีเลขให้ดูด้วย ขากลางนี้มันจะต่อ ต่อตู้เย็นที่ว่า อ่าฮีเตอร์ทำงานนะ เนี่ย ถ้ามันต่อมันจะดังอันนี้มันไม่ต่อนะ แสดงว่าไอ้ ทามเมอร์ตัวนี้น่าจะจุดสัมผัสด้านในมี มันจะคล้ายกับเป็นตัวสัมผัสกันนะครับมันน่าจะเสียสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราลื้อดูเลยถ้างั้นก็ต้องไปซื้อใหม่นะครับ นี่ก็ อันนี้เป็นน็อตเล็ก มันไม่สามารถเข้าได้ต้องมาหาไขควงตัวเล็กนะครับ ครับผมก็ นะ ไขควงตัวเล็กนะครับ เล็กก็เล็กมาก ตัวนี้เล็กสุด โอ้ เลย รู้สึกว่าจะไม่ออกหนึ่งตัวนะ ตัวนี้ออกตัวนี้ก็ออก มือจะดำอยู่นะเพราะว่าผมไปเผาถ่านมา คนเอาถ่านนะครับ ไม่ออกสองตัวนะตัวเล็กตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่ออก โอ้ตัวนี้ออกอยู่ นี่ตัวเล็กสุด ตัวนี้ไม่ออกนะ ตัวนี้ต้องเป็นไขควงแบบ ที่เป็นกระปุกเล็กๆนะครับ โอ้อันนี้ก็ติดยางไว้นะเราก็ค่อยๆงัดออก ปุ๊บ นี่ครับด้านในมันเป็นอย่างนี้เนาะ <coughs> ตรงนี้จะมีจุดสัมผัสสองจุดนะอยู่ใต้อยู่ใต้ตรงนี้ อาจจะเป็นเพราะว่ามันสกปรก หรือว่า โอเคนะ ตัวนี้สัมผัสไม่ดีนะเพื่อนนะ นี่ตัวด้านในนี่ครับสามสี่ที่ทำให้คอมทำงานอ่าฮีเตอร์ทำงานนะมันไม่ทำงาน เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อเอากระดาษทราย อ่าไม่น่าได้นะเอา น่าจะเอาสำลีนะยัดเข้าไปหมุนๆหน่อยนึงนะครับ ครับเดี๋ยวผมใช้สำลีนะเพื่อนนะ อันนี้คือน้ำยาล้างน้ำนะ ทีนี้ เราจะแหย่เข้าไปด้านในนะมันจะเป็นเล็กๆนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะเพื่อนนะ แล้วก็อ๋อ น้ำยาล้างห้องน้ำนะ ใส่กับปลายสำลี แบบนี้เขียวเขียวอย่างนี้นะ แล้วก็ค่อยๆแหย่เข้าไปอย่าให้โดนเสาพวกนี้นะ เพราะว่าผมดูแล้วเหมือนเราโดนไม่ได้เลยนะโดนมันจะหลุด นี่ก็ หมุนหมุนหมุน แหย่เข้าไปแล้วก็หมุน หาว ไปไหนหมด <laughs> มีกี่ถ้า ถ้ายังไม่ได้อีกก็ ซื้อใหม่ครับผมสองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแปดสิบรวมค่าส่งก็ สามร้อยครับผม ก็ประมาณนี้เนาะส่วนมากเขาไม่ซ่อมกันนะ เพราะช่างเขาจะ ไม่ค่อยซ่อมครับ เพราะว่ามันเป็นงาน ที่ ค่อนข้างจะละเอียดอ่อน นะครับก็พุนๆไปงี้นะนี่นี่สะอาดเลยทีนี้ น้ำยาห้องน้ำมันจะกัดกัดกัดนี่ ดำปี้แล้วก็เอาฝั่งที่เราไม่ได้ใส่น้ำยาเช็ดอีกรอบหนึ่งนะ มันก็จะสะอาดแล้ว อย่าให้กระเด็นออกอีกนะครับกระเด็นออกอีกทีนี้ก็จบข่าวครับ เอาตัวใหม่มาเลยดีกว่านี่ตัวใหม่ครับสำลีตัวใหม่มาเลยคุณเลย โอเคเรามองด้านในแล้วสะอาดเอี่ยมเลยเพื่อน นี้เราลองวัดดูอีกทีมันจะดังตีดไหม ดังตีดนะครับ เดี๋ยวนะ ดังแล้ว ดัง ดัง ดังหมดทุกตีดแล้วครับ ทีนี้เราก็ใส่ครับผม น่าจะคว่ำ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  ไม่ คว่ำมันแบบไหนเนี่ย ผมว่ามันหายไปนะ ไม่น่าประมาทเลยพี่น้องเลย ตัวนี้ สอดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ ตัวนี้น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้อ๋อ ตัวนี้เหมือนจะ ใส่ที่หลัง เดี๋ยวตัวนี้ออกก่อน น่าจะใส่ที่หลัง ตัวนี้น่าจะใส่ก่อน อืม นี่ ตัวนี้อยู่ตรงไหน น่าจะอยู่ข้างบน แต่ตัวนี้น่าจะใส่ อ๋อตัวนี้ อืม ใส่ไปตำแหน่งเดิมเพื่อนนี่ โอเค ทีนี้เราก็มาดูว่าคอมทำงานไหมแล้วก็เอ่อ เปิดแล้วมันจะตัดอ่าจะตัดน้ำแข็งไหมนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมฮีเตอร์ไม่เสียใบเป็นท่อนไม่เสีย ตัวนี้เสียนะครับ จริงๆแล้วจุดสัมผัสสกปรกเองนะครับเราก็เปลี่ยนจุดสัมผัสใหม่นะครับโอเค เดี๋ยวมาใส่แล้วก็ทดลองกันนะครับ ครับผมผมก็ที่ร้านนะที่บ้านนะ รับซ่อม ตู้เย็นนะครับตู้เย็นแล้วก็ พวกเครื่องซักผ้านะครับ พัดลมนะครับก็ เพื่อนๆที่เครื่องซักผ้าเสียนะครับหรือว่า ตู้เย็นมีปัญหานะครับก็ โทรให้ผมไปรับเครื่องได้นะครับผมอยู่ตำบลหนองเหล็กนะครับอำเภอศรีขอรภูมิเนาะ ถ้าไม่ไกลมากผมก็เดี๋ยวไปรับเองครับผม ตัวนี้เป็นตู้เย็น Panasonic นะ อาการก็คือ อ่าลูกค้าแจ้งว่าเย็นด้านล่างนี้เย็นเป็นน้ำแข็งเลย อันนี้ช่องฟิตอยู่ด้านล่างนะรุ่นนี้ ทีนี้ข้างบนมันไม่เย็นนะครับ ผมมาปรับให้สุดเลยแล้วก็ปรับไปที่เลขสองนะครับที่เลขสองเนาะ อาการตัวนี้เป็นที่ timer นะครับ timer ไม่จ่ายไฟไปตัด ไปตัดฮีเตอร์นะครับให้ทำงานก็ ผมแต่ง timer นะครับอันนี้ไม่ได้ซื้อนะ ซ่อมเอานะครับก็เลยเดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยส่งงานลูกค้านะครับสำหรับเครื่องนี้เนาะ Panasonic ส่วนเครื่องนี้ยังส่งไม่ได้เพราะว่า อะไรไม่มีนะครับอาจจะซ่อมไม่ได้นะตัวนี้ก็เป็นบางตัวครับส่วนเครื่องซักผ้านั้นก็รอมอเตอร์ ปั่นแห้งครับแล้วเครื่องนี้ก็คอมเสียนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้นะก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับ อยู่ตำบลหนองเหล็กนะครับพิมพ์ตำบลหนองเหล็กนะครับพิมพ์ใน Google ก็ได้ครับผม บ้านก็จะอยู่ประมาณนี้นะอยู่ติดถนน ทางไปทางนี้ก็จะเป็นบ้านหนองเหล็กนะแต่มาทิศตะวันตกทิศตะวันออกนี่เป็นหนองดุมนะครับผมก็อยู่ตรงหัวโค้งพอดีเลยนะครับบ้านอยู่ตรงหัวโค้งพอดีสังเกตจะมีรถแมคโครจอดอยู่หน้าบ้านนะครับนี่ก็เข้ามา มีเครื่องซักผ้าตั้งอยู่อันนึงตรงนั้นนะ นี่นะครับก็หรือโทรมาให้ผมไปรับก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ